สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่บริเวณต้นถนนพระรามที่ 4 ใกล้กับ BTS พระโขนงเบนจะพาทุกคนไปรีวิวคอนโดโครงการใหม่จาก Origin Property ที่ทุกยูนิตเนี่ยเป็นแบบลอฟท์แต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ CondoNewb ด้วยนะ ภาพวิดีโอเมื่อสักครู่เนี่ยหลายคนคงจะพอเดาออกแล้วเนอะว่าเป็นโครงการอะไร แต่ขอบอกอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงดีกว่าทุกคน วันนี้เนี่ยโครงการที่เรามารีวิวกันเนี่ยคือโครงการ KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม 4 จาก Origin Property จ้ะซึ่งตัวแบรนด์ KnightsBridge เนี่ยทุกคนทาง CondoNewb เนี่ยเคยไปรีวิวมาหลายโครงการแล้วเนอะแต่ว่าในตัว KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม 4 เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าทั้งโครงการเนี่ยเป็นยูนิตแบบลอฟท์ทั้งหมดเลย ทีนี้ก่อนจะไปดูตัวข้อมูลโครงการและก็ห้องตัวอย่างเนี่ยเรามาดูในเรื่องของทำเลก่อนดีกว่าทุกคน ตัวทำเลของตัวโครงการนี้เนี่ยเขาจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 1 ไร่เนาะใกล้ๆกับตัวซอยภูมิจิตเลยทุกคน ซึ่งตัวโครงการทุกคนจะอยู่บริเวณริมถนนพระรามที่ 4 ช่วงต้นเลย ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับตัวแยกพระโขนงด้วย แยกพระโขนงเนี่ยก็จะเป็นแยกที่ตัดระหว่างถนนสุขุมวิทกับถนนพระรามที่ 4 เนาะซึ่งถือว่าเป็นทำเลที่ค่อนข้างดีมากเลยทุกคน อันดับแรกเลยเรื่องการเดินทางนะ การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอย่างเช่น BTS เนี่ยทุกคน ตัวโครงการเนี่ยอยู่ห่างจาก BTS พระโขนงแค่ประมาณ 250 เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งระยะ 250 เมตรเนี่ยเป็นระยะที่สามารถเดินได้อย่างสบายๆนะทุกคน แล้วก็ทางเดินเนี่ยก็เป็นทางเท้าที่ค่อนข้างขนาดใหญ่ สามารถเดินได้สะดวกด้วย นอกจากนี้ทุกคนการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็ทำได้สะดวกมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนถึง 2 จุดด้วยกัน ก็คือจุดที่เป็นตัวทางด่วนเฉลิมมหานครที่สามารถวิ่งเข้าไปใจกลางเมืองได้เนาะ แล้วก็ตัวทางด่วนที่เป็นทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ที่จะไปเชื่อมต่อกับเส้นรามอินทราทั้งหมดด้วย ตรงนี้ใครทำงานไม่ว่าจะเป็นด้านในเมืองอย่างทางฝั่งสุขุมวิทหรือว่าทางฝั่งสาทรสีลมเนี่ยก็สามารถใช้ทางด่วนเฉลิมมหานครได้ ซึ่งทางด่วนนี้เนี่ยก็สามารถออกบางนาได้ด้วยทุกคน ส่วนรามอินทราอาจณรงค์เนี่ยก็จะไปเชื่อมต่อกับตัววงแหวนกาญจนาภิเษกใช้ออกต่างจังหวัดทางโซนภาคเหนือได้เหมือนกัน ทีนี้เราย้อนกลับมาในเรื่องของศักยภาพทำเลกันบ้างทุกคน ตัวทำเลพระโขนงตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นทำเลที่ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์สูงมาก บริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยทุกคนประมาณ 200 เมตร ติดกับตัว BTS พระโขนงเนาะก็จะมี community mall ที่ชื่อว่า Summer Hub แล้วก็ W District คือเราสามารถที่จะเดินไปใช้งาน community mall ได้เลยด้านในเนี่ยก็มีของขายหลายอย่างเลยทุกคน เป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ใกล้ที่สุด ทีนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าเรานั่ง BTS ขยับออกไปไกลอีกนิดนึงเนี่ยทุกคนก็จะไปถึงตัว BTS เอกมัย ซึ่ง BTS เอกมัยเนี่ยก็จะมีตัวเกตเวย์เอกมัยเนาะถ้าเกิดขยับไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับ BTS ทองหล่อซึ่งเป็นซอยที่เป็นซอยไลฟ์สไตล์มากๆเลย ถ้าเกิดขยับไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็น BTS พร้อมพงษ์ตรงนี้ก็มี Emporium EmQuartier เนอะคือทั้งเส้นเนี่ยประมาณ 2-3 สถานี BTS เนี่ย สามารถช้อปปิ้งแล้วก็เป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับชาวกรุงเทพเลย นอกจากแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็แหล่งไลฟ์สไตล์ทุกคนตัวโครงการเนี่ยยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำถึง 2 แห่งด้วยกันก็คือโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยและก็โรงพยาบาลสุขุมวิทเนาะทีนี้เรามาดูเรื่องของอนาคตกันบ้างทุกคน อนาคตเนี่ยตัวแยกพระโขนงเนี่ยจะเป็นแยกที่ถือว่าเป็นจุด interchange จุดใหญ่อีกจุดหนึ่งของสายสุขุมวิทเลย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเทา ซึ่งจะวิ่งจากตัวบริเวณแยกพระโขนงเนี่ยยาวไปตามถนนพระราม 4 แล้วก็วิ่งเข้าสาทรออกพระราม 3 ไปทุกคน ฉะนั้นเนี่ยตรงบริเวณแยกพระโขนงเนี่ยก็จะเป็นจุด interchange ที่จะมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นในอนาคตแน่นอน ซึ่งตัวรถไฟฟ้าสายสีเทาทุกคนเขาจะเริ่มมีการก่อสร้างกันประมาณปี 64 เนาะใครที่กำลังรออยู่ ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันให้ดีเพราะอาจจะมีการก่อสร้างที่แบบเร็วขึ้นได้เหมือนกันอ่ะโอเค เรื่องทำเลก็จะประมาณนี้จ้ะต่อไปเดี๋ยวตามตินนาไปดูเรื่องข้อมูลตัวโครงการและก็ห้องตัวอย่างกันเลย
ต่อไปเราไปดู sales gallery ข้อมูลโครงการแล้วก็ห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ตัว sales gallery เนี่ยเขาก็ตั้งอยู่ริมถนนพระราม 4 ใกล้ๆกับซอยภูมิจิต เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อเข้ามาใน sales gallery ก็จะเจอกับโมเดลของตัวโครงการค่ะ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยจะเป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 32 ชั้น บนที่ดินขนาดประมาณ 1 ไร่ ริมถนนพระราม 4 เลย มียูนิตพักอาศัยทั้งหมด 380 ยูนิตค่ะ พร้อมยูนิตร้านค้าอีก 1 ยูนิต และก็มีที่จอดรถระบบ auto parking ทั้งหมด 60%ค่ะ โดยเมื่อเราเข้าโครงการมาจากถนนพระราม 4 เนี่ย ก็จะเจอกับสวนส่วนกลางจำนวน 3 จุดด้วยกันค่ะ ลูกบ้านเนี่ยก็จะสามารถลงมาพักผ่อนกันที่สวนได้ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมี Sensation Hallway ที่เปรียบเสมือนตัวล็อบบี้ของโครงการ อยู่ติดกับโซนที่เป็นพื้นที่นั่งรอรับรถจากระบบ auto parking ค่ะ ถัดจากตัวล็อบบี้หรือ Sensation Hallway ขึ้นมาเนี่ย บริเวณที่ชั้น 2-7 จะเป็นส่วนของ auto parking ทั้งหมดค่ะ พื้นที่พักอาศัยและส่วนกลางเนี่ยจะมาเริ่มที่ชั้น 8 เลย โดยความพิเศษก็จะอยู่ที่ชั้น 8 ค่ะ เพราะว่ายูนิตในชั้นนี้เนี่ยจะได้ส่วนกลางด้วย ส่วนชั้นอื่นๆ ตั้งแต่ 9 ถึง 27 เนี่ยก็จะเป็นยูนิตลอฟท์เหมือนกันทั้งหมดค่ะ ต่อมาในชั้นที่ 28 และชั้นที่ 29 เนี่ยก็จะเป็นชั้นของพื้นที่ส่วนกลางหลัก ซึ่งจัดเต็มพื้นที่ถึง 2 ชั้นที่เชื่อมถึงกัน มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 1,000 ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ โดยในชั้นที่ 28 ก็จะเป็นชั้นสำหรับออกกำลังกาย กิจกรรมต่างๆ ให้ลูกบ้านได้มาออกแรงกัน พวกฟิตเนส โยคะ โต๊ะปิงปอง แล้วก็มี aroma steam ให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีออกซิเจนเล้าให้ลูกบ้านได้เข้ามาพักผ่อนสูดออกซิเจนกันด้วย ส่วนในชั้นที่ 29 ก็จะมีสระว่ายน้ำพร้อมจากุชชี่ระบบโอโซน sky lounge ห้องประชุม co-working space ต่างๆ ห้องนวดผ่อนคลาย จุดชมวิว trade room คือหลักๆ แล้วเนี่ยจะเป็นส่วนกลางเพื่อการพักผ่อนหรือทำงานนิดหน่อยค่ะ ขอบอกว่าวิวทั้งชั้นที่ 28 และ 29 เนี่ยสวยมาก เพราะว่าด้านตะวันตกของตึกเนี่ยจะเป็นโค้งน้ำบางกระเจ้าด้วยนั่นเอง ต่อมาในชั้นที่ 30 ถึง 32 ก็จะกลับมาเป็นยูนิตพักอาศัยแบบ loft ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปถึงชั้น rooftop ที่เป็นบริเวณส่วนกลาง ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางในชั้น rooftop ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ take view แล้วก็ jogging track เป็นหลักค่ะ และยังมีเป็น outdoor sky dining พื้นที่ปาร์ตี้สังสรรค์ ทานข้าวเย็นรับวิวพระอาทิตย์ตกด้วย พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็มีความพิเศษหลากหลายอย่างเลยค่ะ แต่เดี๋ยวขออุบไว้สรุปตอนท้าย ตอนนี้เราไปดูห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไปทุกคนเราไปดูในส่วนของห้องตัวอย่างกันบ้าง ห้องตัวอย่างเนี่ยทางโครงการ KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม 4 เนี่ยเขาจัดเอาไว้ให้เราดูทั้งหมด 2 ห้องด้วยกัน เป็นแบบ one bedroom แล้วก็ two bedroom เนาะซึ่งทุกยูนิตในโครงการเนี่ยเขาจะขายเป็นแบบ fully fitted ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า fully fitted ของเขาเนี่ยก็ให้ของมาเกือบเกือบจะเป็น fully furnished แล้วล่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาในห้องตัวอย่างทุกคนห้องแรกเนี่ยเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด 27 ตารางเมตรเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารวม space ทั้งชั้นล่างและก็ชั้นลอยเนี่ยจะรวมกันได้ 39 ตารางเมตรทุกคน เมื่อเข้ามาในห้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นห้องจริงเนี่ยตัวประตูเนี่ยจะได้เป็น digital lock ด้วย ตรงนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่เขาแถมมาให้เนอะแล้วก็มาถึงในส่วนแรกเป็นส่วนของครัว อุ้ย
จะไม่ทักเลยเหรอ
ไม่ได้แล้ว
ใส่แว่นรอนานแล้ว
เอาเหรอเรามีนายแบบกิตติมศักดิ์มาอยู่ในห้องนี้ด้วยทุกคนอ่ะบอกก่อนว่าตัวห้องเนี่ยเขามีความพิเศษหลากหลายอย่างเลยทีเดียวเดี๋ยวเราเริ่มพูดไปทีละส่วนเลยดีกว่า
อืม
เริ่มจากส่วนที่ตินานั่งอยู่ก่อนตรงนี้เป็นอะไรตินา
ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้ใช่จ้ะ
ชุด built-in ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโครงการก็ทำการ built-in ให้ด้วยนะ
เก็บไว้ตรงแว่นตา
ใช่ คือซื้อห้องปุ๊บก็จะได้ชุด built-in ชุดนี้มาด้วยก็จะเป็นที่ใส่รองเท้า
อืม
เป็นตู้เก็บของต่างๆ ที่เอาจริงๆมันเก็บของได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยมีที่วางตู้เย็นเอาไว้ให้ด้วย
ใช่จ้ะ
ซึ่งถ้าเกิดใครสงสัยว่าอ้าวมันมีชั้นด้านบนมันจะวางตู้เย็นพอไหมมันก็จะค่อนข้างที่จะฟิตมาก
อืม
แต่ตรงนี้มันก็สามารถที่จะเอาออกได้เหมือนกันทีนี้ฝั่งตรงข้าม
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ภูมิใจที่จะนำเสนอเหมือนกันทุกคนภูมิใจมากเพราะว่าชุด
อืม ภูมิใจยังไงจ๊ะ
built-in ทั้งชุดตรงเนี้ยเขาก็คือบิวมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะคือสิ่งที่จะไม่ได้เนี่ยทุกคนก็จะมีแค่ตัวเครื่องซักผ้าที่จะไม่ได้ตัวซิงค์ล้างจานตัวไมโครเวฟตัวเครื่องดูดควันแล้วก็ตัวเตาไฟฟ้าเนี่ยเป็นของเตก้าทั้งหมดทางโครงการก็แถมให้ทุกคน
อืม เฮ้ย อ่า จ้ะ
แล้วก็หน้าบานทุกบานในตัว built-in เนี่ยก็เป็นแบบ soft close ด้วย
อืม
เธอจะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะฝังตัวไมโครเวฟเข้าไปเลย เพราะว่าตัวที่เก็บของที่ควรจะอยู่ตรงชุดนี้เนี่ยก็ไว้ตรงนี้หมดแล้วอ่ะทีเนี้ยมันก็จะเพิ่มฟังก์ชันของครัวขึ้นมาได้อีกค่อนข้างเยอะก็คือแบบอ่ะแถมไมโครเวฟฝังได้อะไรได้
อือหือ จ้ะ อืม
ทีนี้ขยับเข้ามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างทุกคน
จ้ะ
ตัวห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ใน space เดียวกับครัวเลยเนาะ
อืม
ห้องน้ำของตัว KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม 4 ทุกคน สิ่งที่พิเศษก็คือตัว Smart Mirror อันนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยอ่านรีวิวในเว็บเราอะตัว Smart Mirror ของ Origin เนี่ยจะอยู่ในแบรนด์ Park ที่เป็นตัว
อ
Luxury ต่างๆ
ื
ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเอาตัว
มจ้ะ
Smart Mirror เนี้ยมาใส่ไว้ในแบรนด์ Knightsbridge แล้วด้วย
เลิศจังเลย
ใช่คือตัวเนี้ยก็สามารถที่จะเป็นแบบเปิดเว็บดูอะไรได้คือใช่คือมัน
เปิดเพลงอาบน้ำเปิดคอนเสิร์ต
หลักการทำงานของมันก็คือการเหมือนกับใส่ตัวแท็บเล็ตฝังไว้ในกระจกนั่นเอง
อืม
ตอนเช้าตื่นมาแปรงฟงแปรงฟันตรงนี้ก็ดูข่าวเช็คสภาพอากาศสักหน่อย นี่ก็ถือว่าเป็นแบบไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างโอเคเลยส่วนสุขภัณฑ์ที่เหลือทุกคนก็จะได้ตามนี้เลยเป็นหน้าตามาตรฐานทางโครงการเลยนะ
จ้ะ อืม
ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า
อืม
ตัวโถสุขภัณฑ์แล้วก็ตัว Hand shower และก็ rain shower เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นของ Cash เป็นแบรนด์จากเยอรมัน
อ่า
ก็ให้ของที่แบบว่า
import มา
ใช่ค่อนข้างพรีเมียมเลยทีเดียวทุกคนแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศด้วย
จ้ะ
ตรงนี้ก็มี space เอาไว้วางของด้วยทุกคนคือห้องน้ำเอาจริงๆหน้าตามาตรฐานเนี่ยมันโอเคนะ
อืม อือฮึ
เป็นห้องน้ำที่ใช้งานได้แบบอย่างดีเลยทีนี้ไปดูในส่วนของพื้นที่พักผ่อนกันบ้างทุกคน
จ้ะ โอเค
ตัวพื้นที่พักผ่อนเนี่ยมันจะถูกกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบ 3 ตอนแบบนี้ใช่
สามตอน
ซึ่งความพิเศษของบานประตูชุดนี้เนี่ยทุกคนก็คือว่ามันจะเป็นบานประตูที่ทำไมดีนะ
อืม เก็บเสียง
ใช่นอกจากเก็บเสียงแล้วเก็บอะไรอีก
เก็บกลิ่น
ใช่ คือเขาเคลมว่าประตูชุดนี้เนี่ย นอกจากในเรื่องของการเก็บเสียงจากภายนอกห้องเนี่ยทุกคนมันสามารถเก็บกลิ่น
จ้ะ อืม
จากการทำอาหารในครัวได้ด้วย
ใช่
ทีนี้มาดูในส่วนของห้องนั่งเล่นและก็พื้นที่ทานอาหารกันบ้างทุกคน ความพิเศษของห้องนั่งเล่นทุกคนก็คือในส่วนของ space บริเวณนี้ space ที่อยู่บริเวณริมหน้าต่างเนี่ยทุกคนคือ
อืม จ้ะ
ถ้าเกิดเราเข้ามาจากหน้าห้องเราจะเห็นเลยว่าตัว
อืม
space ตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างจากโครงการ loft แบบอื่นๆมากเพราะว่าเขามีการยื่นออกไปด้านนอก
ใช่
เหมือนกับเราออกไปยืนอยู่เป็นแบบเหลี่ยมของอาคารน่ะถ้าเกิดใครจำได้ตัวข้อมูลโครงการเนี่ยตัว
อ่าฮะ
facade อาคารเนี่ยเขาจะมีการออกแบบที่เรียกว่า fly the wing เนาะ
ยา
ซึ่งมันทำให้ทุกห้องเนี่ยจะได้ตัว space ตรงนี้หมดเลยทุกคน
อืม
นอกจากนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึงคือว่าพวกช่องเก็บของต่างๆของห้องเนี่ยก็มีให้ค่อนข้างเยอะ มีช่องเก็บของใต้บันไดให้ด้วยนะตินาอ่ะ
อือฮึใช่
ทีนี้สิ่งที่เขาแถมมาให้ในบริเวณห้องเล่นเนี่ยก็คือตัวชั้นวางทีวีชุดนี้
จ้ะ
อ่ะทางการแถมให้แต่ว่าตัวเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้ด้วยอ่ะส่วนบริเวณในสุดของห้องนั่งเล่นทุกคนก็จะเป็นส่วนของระเบียงเนาะระเบียงที่นี่เนี่ยเขาจะให้ตัวเหมือนกับขอบระเบียงด้านนอกเนี่ยค่อนข้างสูง
อ่าฮะ จ้ะ อืม
เพราะว่าอาคารมันค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ขอบตรงนี้เนี่ยก็สูงเหมือนกันเนื่องจากว่ามันเอาไว้กันแบบเวลาฝนตกแรงๆน้ำจะได้ไม่เข้าห้องเนาะระเบียงเนี่ยทุกคนเขามีการดันตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยไว้ด้านบนทั้งคู่เลยแล้วก็มีตัว
จ้ะ อือฮึ
grille ปิดให้ด้วย
จ้ะ
ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยทุกคน
อือฮึ
ระเบียงเนี่ยมันก็จะมีความสูงเท่ากับห้อง loft แหละ
จ้ะ
เวลาออกไปยืนเนี่ยมันก็จะแบบไม่อึดอัด take view ได้ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ใช่ไหม
อือฮึ
คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเขาจะแขวนได้ 2 ตัว ซึ่งห้องนี้เนี่ยเขาก็แถมแอร์ให้ 2 ตัวเหมือนกัน ก็คือแอร์ในส่วนของห้องนั่งเล่น และก็แอร์ในส่วนของห้องนอนด้วยทีนี้ความพิเศษต่อไปตัวห้องนอนทุกคนถ้าเกิดเป็นยูนิต
จ้ะ
loft โดยปกติแล้วเนี่ยหลายคนจะกังวลว่าเฮ้ยแล้วแอร์มันจะไม่ทะลุถึงกันหรอระหว่าง 2 ห้องใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีความพิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
อือฮึ ดัน
อันดับแรกเลยก่อนถึงห้องนอนข้างบนเนี่ยทุกคนตัวบันไดตินาว่าไง
อ่า ก็กว้างนะไม่ได้แคบอะไรเลย
เดินสะดวกอยู่นะ
ใช่
ทีนี้ความพิเศษอย่างที่บอกว่าห้องนอนพิเศษยังไง
อืม
ทุกคนที่โครงการ KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม4เนี่ยเขามีการกั้นผนังกระจกบริเวณห้องนอนชั้นลอยให้ด้วย
กั้น
ตรงเนี้ยจะมีประตูที่เป็นบานสวิงอีกชุดหนึ่งด้วยคือมันเหมือนได้ยูนิตที่เป็น
จ้ะ
duplex อะมันไม่เหมือนห้อง
อืม
loft ทุกคน เพราะว่าตัวห้องนอนเนี่ยมันแยกเอกเทศจากตัวห้องนั่งเล่นและก็บริเวณอื่นๆเลยนะ แล้วก็ตัวห้องนอนเนี่ยยังมีตัวบานกระทุ้งให้ด้วยสำหรับระบายอากาศ
อ่า
เนี่ยมันเหมือนห้อง duplex แล้ว
ใช
มันถือว่าเป็น
่
space ที่ค่อนข้างดีนะ ตัวเพดานเนี่ยก็เอาจริงถือว่าไม่ได้ น่าเกลียดเลย พื้นที่ space ข้างบนค่อนข้างเยอะ ทีนี้สิ่งที่เขาแถมให้ในห้องนอนทุกคนก็จะเป็นชุดตู้เสื้อผ้าชุดนี้ใช่เป็นบานเลื่อนแล้วก็ด้านในเนี่ยมีฟังก์ชันให้ค่อนข้างครบ
อ่ะฮะ นี่เลย
ตัวที่แขวนเอยลิ้นชักเอยก็คือให้มาเรียบร้อยแล้วก็มีตัวฐานเตียงขนาด
จ้ะ
5 ฟุตก็ให้มาเหมือนกันทุกคน
อืม
ซึ่งห้องนอนนี้อย่างที่บอกว่าเขาแอร์ให้อีกด้วยนะตรงนี้
แล้ว ตรงเนี้ยค่อนข้างกว้างเลยนะ
ใช่ space ปลายเตียงเหลือเยอะมากนะ
ใช่ไหม กว้างมากอ่ะ
จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆ บริเวณนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะ private หน่อยเรากั้นเป็นม่านก็ได้จินตนาการว่าถ้าเกิดว่าเรานอนเราเห็นวิวอะชั้น
เออ
20 ขึ้นไปเราเห็นวิวแล้วเราได้ม่านที่เป็นม่านแบบ auto อะแล้วตบมือเปิดม่าน
อ่ะฮะ อุ๊ยตบมือ
ถูก เธอคิดดูมันจะ grand ขนาดไหน นี่ห้อง type one bed นะตินา กั้นตรงนี้ให้มีประตูให้คือแบบนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลย
อ่ะ เลิศแล้วนะ
one bed ว่าเลิศแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดู two bed กัน
ทูเบส
เลิศกว่านี้อีกจ้ะอ่ะไปดูห้อง
จริงเหรอไปดูจ้ะ
two bed กัน
ต่อไปเราไปดูห้องตัวอย่างห้องที่2กันเลยดีกว่าค่ะห้องนี้จะเป็นแบบ2ห้องนอน2ห้องน้ำขนาด45ตารางเมตรค่ะ
ถ้าเกิดรวมกันชั้นล่างกับชั้นบนจะเป็น 61 ตารางเมตรทุกคนก็ถือเป็นห้อง
อ่า
two bedroom ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะ เป็นขนาดที่เป็นมาตรฐานเลย เมื่อเราเข้ามาถึงในส่วนแรกของห้องเนี่ยก็จะเป็นส่วนของครัวก่อน ซึ่งชุดครัวเนี่ยทุกคนเขาก็จะ built-in มาให้ฟังก์ชันเดียวกันกับห้องเมื่อกี้เลย
คล้ายๆเลย
ใช่ แต่แค่มีการสลับฝั่งเล็กน้อยในบางส่วนเนาะแต่ว่าฟังก์ชันในเหมือนกัน
อืม
อุปกรณ์เนี่ยทุกคนก็จะให้มาเหมือนกันเลย คือเป็นตัวอ่างล้างจานไมโครเวฟเครื่องดูดควันแล้วก็เตาไฟฟ้าของเตก้าเนาะแต่ว่าตัวเครื่องซักผ้าแล้วก็ตัวตู้เย็นเนี่ยจะไม่ได้แถมให้มา
จ้ะ
และก็จะกั้นชุดครัวด้วยตัวประตูบานเลื่อน 3 ตอนแบบนี้ทุกคนซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับห้องเมื่อกี้เลย
เหมือนกัน
คือกันเสียงแล้วก็กันกลิ่นได้ด้วย ทีนี้เมื่อเข้ามาถึงด้านในทุกคนก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่พักผ่อนที่จะมีตัวพื้นที่นั่งเล่นอยู่รวมกันกับตัวโต๊ะทานข้าว ทีนี้สิ่งที่แถมให้มาเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือเป็นตัวชั้นวางทีวีชุดนี้ทุกคน และในส่วนเดียวกันทุกคนก็จะมีห้องน้ำหน้าตามาตรฐานของทางโครงการด้วย ก็คือเป็นห้องน้ำที่หน้าตาเหมือนกับตัวห้อง one bedroom เลยนะทุกคน ทีนี้ตัวห้องนอนใหญ่เนี่ยทุกคนตัว master bedroom เนี่ยความพิเศษก็คือว่ามันจะได้รับอานิสงส์จากการออกแบบตัว facade ตึกเนาะที่เป็นตัว fly the wing เนี่ย
จ้ะ
เขาก็จะทำให้ตัวห้องนอนใหญ่เนี่ยได้ space เพิ่มเติมบริเวณนี้ทั้งหมดเลย เป็น space ที่เป็นหน้าต่างกระจกเต็มความสูง 4.2 เมตรของห้องเลยนะ แล้วก็มีตัวบานกระทุ้งมาให้ แล้วก็บริเวณส่วนนี้เนี่ยก็ยังมีตัวระเบียงมาให้ด้วย คือมันจะเป็นห้องที่สามารถ take view ได้ แล้วก็ความพิเศษคือห้องนี้เนี่ย unit ที่เป็นหน้าต่างแบบนี้เนี่ยเป็นห้อง type มุมนะ ซึ่งจะมีชั้นละแค่ 2 ห้องด้วย ทีนี้ในส่วนของตัวที่นอนกันบ้างทุกคน ตัวที่นอนเนี่ยทาง Origin แถมเป็นฐานเตียงมาให้เนาะ เป็นฐานเตียงขนาด 5 ฟุต และก็มีการติดตั้งงานระบบสำหรับติดตั้งทีวีแขวนผนังไว้ให้ตัวบริเวณปลายเตียงด้วย ทีนี้อีกส่วนหนึ่งห้องนอนเนี่ยนอกจากจะมีระเบียงในตัวแล้วเนี่ยเขายังมีห้องน้ำแล้วก็ walk in closet ในตัวด้วย ตัว walk in closet เดี๋ยวทุกคนจะให้เป็นหน้าตาแบบนี้เลย ก็คือ Origin เขาจะบิวให้ก็คือบิวเป็นตู้บานนี้ให้เนาะ และนอกจากตัวตู้เสื้อผ้าตรงนี้ที่เขาบิวให้ทุกคนก็จะมีบริเวณชั้นวางตรงนี้ด้วย เป็นแบบลิ้นชงลิ้นชักต่างๆ แต่ว่าตัวบานสีดำเนี่ยหลายคนสับสน อันนี้ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้านะ มันเป็นการตกแต่งผนังเฉยๆ
จ้ะ
ซึ่งของจริงเนี่ยก็จะเป็นผนังที่เป็นแบบทาสีมาให้ ทีนี้ห้องน้ำทุกคน ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom จะแตกต่างกับห้องน้ำข้างนอกนะห้องคือวัสดุเหมือนกันเป็นมาตรฐานของโครงการเนอะแต่ว่าตัวห้องน้ำในห้อง
จ้ะ
Master Bedroom เนี่ยจะมีตัว smart mirror มาให้ด้วย แต่ว่าตัวข้างนอกเมื่อกี้จะไม่มีแต่ว่าวัสดุหรือว่าสุขภัณฑ์หรือว่าการวาง
ไม่มี
layout เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างทีนี้เราขึ้นไปดูในส่วนของชั้นบนกันบ้างทุกคน
จ้ะ
ซึ่งพื้นที่นั่งเล่นทุกคน พื้นที่นั่งเล่นบริเวณชั้นลอยเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่ค่อนข้างใหญ่เลย จริงๆตรงนี้ใน space บริเวณตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะกั้นผนังที่เป็นกระจกตรงนี้เนี่ยเพื่อทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ยังได้เลย เป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งก็ได้นะ หรือว่าใครเนี่ยจะเปิดโล่งแบบนี้ทำเป็นห้องโต๊ะทำงาน หรือว่าทำเป็นชุดโซฟาที่เอาไว้นั่งเล่นอีกชุดนึงตรงนี้ก็ยังได้ทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวห้องที่เป็น two bedroom type นี้เนี่ยมันจะอยู่เป็นห้องมุมเนาะ ฉะนั้นเนี่ยวิวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นวิวที่ดีมากเขาเลือกมาแล้วว่าตัวห้องมุมทั้ง 2 มุมของตัวอาคารเนี่ยจะหันไปในทิศทางวิวที่แตกต่างกันเนาะ ทีนี้ต่อไปไปดูในส่วนของห้องนอนกันว่าทุกคน ตัวห้องนอนเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันกับตัวพื้นที่ space นั่งเล่นตรงนี้เลย จะเรียกว่าเป็นห้องนอนเล็กก็ไม่ถูกเพราะจริงๆขนาดของห้องนอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคนะ ตัวเตียงเนี่ยเขาก็แถมฐานเตียงให้เป็นขนาด 5 ฟุต และก็มีการ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แบบนี้ด้วยเรียบร้อยเลย ส่วนตัวผนังด้านที่หันเข้าไปในห้องเนี่ยทุกคนเขาจะเป็นผนังที่เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้ ก็ทำให้ตัวห้องที่เป็นห้องนอนที่2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูโปร่งด้วย แล้วก็ด้านในก็จะมีหน้าต่างให้ด้วยนะ ถ้าเกิดดูในกล้องเนี่ยมันทึบแต่ว่าของจริงอาจจะมันจะไม่ทึบเลยอ่ะต่อไปก่อนจะจากกันในวันนี้เดี๋ยวขอไปพูดสรุปถึงข้อมูลตัวโครงการเล็กน้อยแล้วก็ที่ตินาบอกตอนต้นว่าเรามีความพิเศษของตัวโครงการอุบเอาไว้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างจ้ะ มาทุกคนก่อนที่จะไปสรุปเรื่องภาพรวมโครงการเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องความพิเศษที่ตินาได้อุบไว้ตอนต้นก่อน
อืม จ้ะ
ความพิเศษของพื้นที่ส่วนกลางทุกคนอันดับแรกตินาบอกไปแล้วเนอะว่าเป็นในเรื่องของพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่
อืม อือหือ
ขนาดของพื้นที่ส่วนกลางบนชั้น 28-29 เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า 1,000 ตารางเมตรเลยทุกคน
ใช่จ้า
อย่างที่ 2 เลยก็คือเรื่องของระบบปรับอากาศในตัวพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยทุกคน
อืม
ตั้งแต่ตัวล็อบบี้ขึ้นมาถึงพื้นที่ส่วนกลางชั้น 28-29 เนี่ยจะเป็นระบบปรับอากาศที่เขาวางเอาไว้มาว่าจะเป็นการปล่อยอากาศบริสุทธิ์
จ้ะ อืม
ออกมา พอลูกบ้านเข้าไปใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับได้รับอากาศบริสุทธิ์ที่ผ่านการฟอกมาแล้วเรียบร้อย
อืม
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตัวที่เป็นฝุ่น PM 2.5 ด้วย คือเขาพยายามที่จะออกแบบตัวส่วนกลางทั้งหมดเนี่ยให้เป็นเหมือนกับตัว
อืม
Health and Wellness ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้การอยู่อาศัยของลูกบ้านเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
จ้ะ
ตัวนิติบุคคลของ Origin เนี่ยที่ชื่อว่า
จ้ะ
Cloud Resident เนี่ยเขามีการนำนิติบุคคลเนี่ยไป
จ้ะ
train โดยโรงแรมดุสิตธานีด้วยอันนี้ก็ทำให้ลูกบ้านเนี่ยได้เป็นเหมือนกับ
กับ ใช่
service ที่จากนิติบุคคลที่เป็น service เหมือนกับโรงแรมเลยแล้วก็ยังมีพวกทำความสะอาดห้องให้ที่เป็นแบบฟรี
อืม อือหือ
แล้วก็มีการล้างแอร์ให้ปีละ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครที่สนใจโครงการเนี่ยก็สามารถถามรายละเอียดกับเซลล์ได้เลย
ล้างแอร์
ตรงนี้มันอาจจะมี ความเยอะมาก ทีนี้มาสรุปตัวข้อมูลโครงการกันบ้างทุกคนเอาเรื่องของราคาก่อนตัวราคาเนี่ย
อืม จ้ะ
KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม4เนี่ยเขาวางราคาไว้ที่ราคาต่อตารางเมตรเฉลี่ยทั้งโครงการนะประมาณ
อืม จ้ะ
120,000 บาทต่อตารางเมตร แต่ทีนี้ตัวโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ยังไม่ได้ขึ้นตึก
120,000บาท
แล้วก็ตัวราคาเนี่ยยังมีการสวิงขึ้นลงค่อนข้างมาก
อืม ใช
ฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยต้องบอกว่าราคา120,000ต่อตารางเมตรเนี่ยเป็นราคาณวันที่
่
11 เดือน 11 ก็คือวันที่เรามาถ่ายทำรายการในวันนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
แต่โดยธรรมชาติของตัวคอนโดเนี่ยราคาก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
อืม
ก็ให้เช็คราคากับตัวหน้าเว็บไซต์หรือว่าดูโปร่โมชั่นต่างๆ
ใช
หรือว่าโทรเข้าไปสอบถามกับทาง Origin หรือว่าจะมาที่ sales gallery เพื่อสอบถามกับเซลล์โดยตรงเลยก็ได้เหมือนกัน
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็ต้องคอยเช็คให้ดีเนาะ เพราะว่าราคาเนี่ยบอกตามตรงมันจะเปลี่ยนแปลงไป
อืม
เรื่อยๆเลยทีเดียวจนกว่าตึกจะเริ่มขึ้นนั่นแหละ สุดท้ายทุกคนตัวแบรนด์ KnightsBridge โดยเฉพาะ KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม
จ้ะ
4 เนี่ยค่อนข้างมีความพิเศษมาก คือเอาจริงๆโดยส่วนตัวนะนี่คิดว่าตัว
อืม
KnightsBridge หลายๆตัวในภาคหลังๆเนี่ยค่อนข้างสวยมากทีเดียวมีความ grand มาก และโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยมีการนำเขาเรียกว่าสเปคหลายๆอย่างจากแบรนด์พาร์คเนี่ยเข้ามาไว้ด้วย
อืม จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคห้องน้ำสเปควัสดุต่างๆ หรือว่าตัว Smart Mirror ต่างๆเนี่ยก็นำเข้ามาไว้ในแบรนด์
อืม
KnightsBridge ด้วย ซึ่งมันเป็นการนำความ luxury เนี่ยเพิ่มเข้ามาในตัวแบรนด์ KnightsBridge มากขึ้นด้วย
ใช่
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจทุกคน แล้วก็ในพื้นที่บริเวณพระโขนงพระราม4สุขุมวิททุกคน
อืม
น่าจะเป็นไม่กี่โครงการที่เป็นห้องลอฟท์เพดานสูง 4.2 เมตรแบบนี้และเป็นลอฟท์
จ้ะ
one bed ที่กั้นผนังกระจกให้ทุกยูนิตด้วย และก็ทั้งโครงการเนี่ยยูนิตไม่ได้เยอะมากประมาณอย่างที่บอกว่ามันมี
อืม
380 ยูนิตเนาะ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยเขาจะมีการกั้นคือแบบตรงกลางของตึกเนี่ยมันจะเป็น corridor ที่เป็นตัวโถงลิฟต์เนาะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่อาศัยจริงเนี่ยมันจะเหมือนกับทั้งชั้นเนี่ยเราจะเห็นแค่
อืม
9 ห้อง
ใช่ใช่
ที่อยู่กับเราก็ยิ่ง private ขึ้นไปอีกทุกคนอันนี้ก็ถือเป็นข้อดีของตัว
ใช่จ้ะ
KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม 4 ตัวนี้ด้วยอ่ะใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ของตัว
อืม
Origin ได้ หรือว่าจะไปอ่านรีวิวในเว็บไซต์ CondoNewb ของเราก็ได้เช่นกัน ตัวรีวิวตัวเต็มเนี่ยน่าจะออกไปก่อนหน้าคลิปนี้แล้วเนาะก็ติดตามไปอ่านกันได้เลย
จ้ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโครงการ KnightsBridge Space สุขุมวิทพระราม 4 ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ